การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนโนนเมืองห้วยมะหรี่ตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยมะหรี่หมู่ หก ตำบลโนนเมือง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน โรงเรียนโนนเมืองห้วยมะหรี่ได้เข้าดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนโนนเมืองห้วยมะหรี่ได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยจัดให้มีแกนนำสี่ฝ่ายในแต่ละห้องเรียนเป็นผู้ให้ความรู้ความเข้าใจในการให้คำปรึกษาตักเตือนเพื่อนและดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พร้อมทั้งจัดทำกิจกรรมสถานศึกษาสีขาวเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจเรื่องยาเสพติดพร้อมวิธีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลยาเสพติด โรงเรียนโนนเมืองห้วยมะหรี่ได้จัดประกาศผลงานห้องเรียนดีเด่นในทุกภาคเรียนและมีการมอบรางวัลให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานของนักเรียน สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษา สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ สี่ การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ เจ็ด กิจกรรมร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชนนอกจากนี้โรงเรียนโนนเมืองห้วยมะหรี่ยังจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดังนี้ กิจกรรมลูกเสือปลูกป่าต้านยาเสพติด กีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมธรรมะครูพระสอนศีล กิจกรรมประกวดภาพระบายสี กิจกรรมประกวดแต่งคำขวัญ กิจกรรมอบรมโครงการครูแด และทางโรงเรียนได้มีการบันทึกลงนาม เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนใกล้เคียง สถานีตำรวจภูธรโนนเมือง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยมะหรี่ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนเมืองและผู้นำหมู่บ้าน โรงเรียนโนนเมืองห้วยมะหรี่ได้ดำเนินการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตอนละอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการทำให้โรงเรียนโนนเมืองห้วยมะหรี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ปัญหายาเสพติดในชุมชนลดลงและมีส่วนในการบ่มเพาะให้นักเรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและห่างไกลยาเสพติด